วันนี้จะพาไปดู SAFETist Farm ฟาร์มเกษตรในเมืองของพวกเรากันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย นี่คือทางเข้านะคะ ผ่านทางศาลเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ SAFETist Farm ของเราสามารถเดินทางมาด้วยรถยนต์ค่ะ ก่อนเดินเข้าไปก็จะเจอกับเพื่อนของเราเจ้าเบฟที่น่ารักนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกประมาณ 100 เมตรค่ะ ยังคงความสวยงามของธรรมชาติริมคลองไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ
ไก่สวยงามที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มเนี่ยทั้งหมด2ชนิดด้วยกันก็คือไก่แจ้นะคะ ที่ จะมีลักษณะเป็นขนสีดำเนาะถูกไหมเนี่ยค่ะก็จะเดินเล่นอยู่แล้วก็มีซิลกี้นะคะ ที่เป็นไก่สีขาวเนาะเป็นความจริงเป็นไก่ดำแต่ว่าเป็นขนสีขาว
เห็นไหมทำเป็นสัดส่วนนะ เป็นห้องเป็นช่อง
แล้วก็เดินออกจากเล้าไก่เนี่ย
อันนี้ผักอะไรคะพี่มิก ได้ข่าวว่าทำคอนเทนต์ไปแล้ว
อันนี้เขา เรียกว่าผักปรังนะคะ
ลัง
ปรัง
ปังแดงกับปังขาว คือเขาจะดูที่ดอกมันนะคะ จะดูที่ดอก
อันนี้หรือเปล่า
อันนั้นผักโขมแดง
ขอโทษค่ะ อันนี้อะไรแต่ถ้าปังแดงก็คือดูที่ต้นได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขวามือของเรา นะคะ คือศาลาริมน้ำ
ค่ะที่เซฟติสเราก็ปลูกผักหลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งผักโขมแดงปลูกด้วยเหรอคะ
เราก็จะมีกวางตุ้งนะ อันนี้
ใบบัวบกค่ะแก้ช้ำใน
อ๋อ
แก้ช้ำในคะตอนนี้
แล้วก็จะมีเคลนะคะ เคลเราจะปลูกเป็นกระถาง นะคะ
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนะ
ใช่ ผักโขมก็มีคะน้ามีกวางตุ้งนะคะ
แล้วก็ปูเล่ค่ะ
บวบ
อันนี้นะคะเป็นโรงเรือนปลูกผักของเรานะคะ
ดู
ตอนนี้ก็จะเอาไว้สำหรับเพาะต้นกล้านะคะ
แดดของเราน้อยไป
โดยเฉพาะอันเนี้ย
เราก็เลยเอาออกนะคะ
ค่ะเราเหมือนเราเอาต้นกล้ามาลงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการแดดเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้ต้องการความร่มรื่นใดๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า ต้นไม้อ่ะมันค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆ นั่งมาแล้วนะคะ แล้วก็นั่งได้ปลอดภัยแน่นอน เป็ดของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2สายพันธุ์นะคะก็คือ่
ใช
เป็ดไล่ทุ่งแล้วก็เป็ดเทศนะคะดูได้นะคะ
นั่นไงนั่นไงตัว
น้องอยู่ตรงนู้น ถึงแม้เราจะอยู่ที่นี่แต่เราไม่ชินกับอะไรแบบนี้ ข้าวไก่ไข่นะคะ
แล้วไก่ค่ะ
อุ้ยตัวโตมากเลยอะ
ซึ่ง ในทุกๆวันตอนเย็นเนี่ย เราก็จะมาเก็บไข่ถ่ายตอนเขาต้องถ่ายน้องที่
น้องกำลังกกไข่อยู่แล้วน้องก็มีไข่ออกมานะคะ ซึ่ง
นี่
ฟาร์มเราอะค่ะ ปกติจะมีไข่ไก่เนี่ยวันละประมาณ 40-50 ฟองได้
ใช่
ดูดีนางตกใจแล้วเนี่ย
ซึ่งการเลี้ยงแบบว่าไก่ไข่เนี่ย ค่อนข้างแบบ มีรายละเอียดเนาะ
ใช
ก่อนหน้านี้คือต้องเปิดเพลงให้เขาฟัง
่ ใช่เห็นป้ายเราต้องมีแบบนี่ทุกคนเราต้องมีอะไรนะกล้องวงจรปิดด้วยเนาะเพราะว่าแถวนี้มันก็จะมีแบบหมาของชาวบ้านบ้างตัวเงินตัวทองบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
สัตว์แบบ มีงู
แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ เพราะว่า
ระบบนิเวศเราอะเนาะ
ฟาร์มของเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะมันก็จะมีสัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมาหาเราอยู่บ่อยๆ
โฟนะคะ
ถังน้ำเงินที่ เรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น
เขาเรียกว่าปุ๋ยถังหมักจุลินทรีย์นะคะ ก็เราเนี่ยใช้ ทำขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นธาตุอาหารให้กับผักที่เราปลูกขึ้นในฟาร์มนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีหรือสารเร่งโตใด่ๆนะคะ
ใช ใช่
ก็ทำเองทั้งหมดค่ะ ก็เราถ่ายกันมาเยอะแล้ว <laughs> เราก็เหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแต่ว่าโต๊ะตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเหมือนโต๊ะที่เราอ่ะ จะมานั่งคุยงานนั่งกินข้าวนั่งพักผ่อนเนาะใครหมดแรงก็มานั่งที่โต๊ะนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นโต๊ะรวมใจโต๊ะหนึ่ง
ใช่
ของเราที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราได้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนกลับบ้านแน่นอนนะคะ
โอ้
โอ้อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ประจำที่เราเจอที่นี่ ขันได้ตลอดเวลานะคะขยันมากค่ะเราว่าที่เนี่ยมันเหมือนเป็น insight ใน กรุงเทพอะคือมันหาดูได้ยากอะ
เออใช่
เอเซฟ
วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะถ้ากล้องสั่นงึกงักๆอะไรนิดนึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามือตัวเองสั่นอยู่นะ
ค่ะแล้วก็ วันนี้เราพาชมสวนคร่าวๆไปก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาให้ดูกันว่าที่ฟาร์มของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่